สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรเริ่มเลยนะคะ ไม่เสียเวลา <laughs> สถานะแรกอันนี้เป็นชาวธาตุดินความรักล้วนๆนะคะ สถานะแรกถ้าใครจะดูเกี่ยวกับการงานการเงินความรักด้วยมีความรักด้วยมีสุขภาพด้วยไปดูที่ราศีที่หมออัพไปแล้วนะจ๊ะอ่ะเริ่มเลยนะคะ ดวงความรักสถานะแรกคนโสดค่ะ โอเค คุณยังอาจจะมีภาวะอะไรอาวรณ์หรือเรียกได้ว่ายังนึกถึงหรือหวนคิดถึงคนเก่าอยู่บ้าง ทั้งรักทั้งชังทั้งแค้น อันนี้ในบางคนบางท่าน แต่ไม่แนะนำให้แค้นใครนะที่รักนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่ทุกข์ใจก็คือตัวเราเองนะคะ แล้วก็สถานการณ์คือคนรักเก่าเนี่ยยังเหมือนยังมาป้วนเปี้ยนวอลแวร์ในชีวิตอยู่ มันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเหมือนกับว่ายังต้องกลับไปอะไรอาวรณ์หรือรู้สึกนึกถึงเขาอยู่ บางคนถึงฝัน ฝันถึงเขา แต่เราก็เจ็บนะ เราก็เจ็บนะคะ สถานการณ์โดยทั่วไปมันจบไปแล้วเรื่องความรักครั้งเก่า หรือบางคนบางท่านคุยกับชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก เพิ่งเลิกหรือเพิ่งโดนเทในเรื่องความรักมาสดๆร้อนๆเลยนะคะอืมตอนนี้คุณก็เลยแบบฟีลลิ่งที่ว่าอยากโสด ยังไม่อยากเริ่มต้นใหม่กับใครนะคะ ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ในบางท่านบางคนปัญหาที่เกิดขึ้นในความรักที่เลิกกันอะจิปาถะนานาหลายๆเรื่อง มีการนอกใจ แต่ในบางคนบางท่านไม่ใช่นอกใจเลย เป็นเพราะตัวเขาเองอะไม่ลุกขึ้นมาสู้เพื่อคุณ มีเรื่องพ่อแม่ญาติพี่น้องเข้ามาเกี่ยวข้อง ธุรกิจการงานการเงินต่างๆนะคะ แต่มันเป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าผ่านมาแล้วนะ โอเคอะดูอนาคตเลยค่ะ ชาวธาตุดินนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนะคะ สัปดาห์แรก คนโสดจะเจออะไรบ้าง ค่อนข้างที่จะฮอตนะคะ มีคนเข้ามาคุย มีเป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นคนใกล้ตัว แต่ค่อนข้างระวังเจอคนเจ้าชู้ หรือคนที่มีเป็นลูกน้อง เป็นคนที่มีสถานะต่ำกว่าเรา อันนี้เนี่ยบางคนบางท่าน แต่หมอไม่ได้จะให้เราแยกคนด้วยเรื่องของสถานะทางการเงินเลยนะ คนความดีต่างหากนะเป็นสิ่งสำคัญ แต่เป็นว่าคือโอเคเราอาจจะมีอะไรที่มากกว่าเขาประมาณนี้เข้ามา แล้วเป็นยังไงสัปดาห์แรก ก็เป็นสัปดาห์ที่ทำให้เราฮีลลิ่งใจตัวเอง และผ่านอุปสรรคเรื่องความรักครั้งเก่าไปได้ คนรักเก่ากลับมาในบางคนสัปดาห์แรกหรือเข้าสัปดาห์ที่สองนะคะ บางท่านคุยกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์สัปดาห์ที่สองคุณค่อนข้างที่จะระมัดระวังตัวในเรื่องของความรัก คนเก่าพยายามจะกลับเข้ามาในชีวิต แต่เราไม่เอานะคะ ทั้งๆที่คนใหม่ด้วย เราเองก็ไม่รับเนี่ย ไม่โอเคไม่เอาอ่ะ ยังไม่แน่ใจกลัวกับกลัวการโดนหลอกอีก พอสัปดาห์ต่อมาสัปดาห์ที่สามเราจับโป๊ะได้ว่า คนเก่ากลับมาแต่ก็ยังไม่เลิกกับคนนั้น หรือคนเก่ากลับมากลับมาแค่เล่นๆกลับมาเพราะคิดถึงกลับมาเพราะว่ายังไม่คิดจริงจังกับเราจริงๆนะคะ เขาแค่เหงารู้สึกสำนึกรู้สึก อยากเจอเรานะคะ แต่ไม่ได้อยากจะกลับมาจริงๆนะคะ แล้วคนใหม่ที่เราคุยหรือเจอก็มีแนวโน้มที่ว่าเขาจะมีเจ้าของอยู่แล้วเนี่ย ความสัมพันธ์ในสัปดาห์ที่สามค่อนข้างเหนื่อย ยังไม่มีอะไรดีหรือโดดเด่นเลยนะคะ สัปดาห์สุดท้ายในความสัมพันธ์ โอเค ก็มีแนวโน้มว่าจะได้เจอคนที่น่ารักนิสัยดีเข้ามา เป็นคนที่เรียกว่ามาจากเพื่อน มาจากคนที่รู้จัก อืม จากเพื่อนนะคะ ก็เขาเป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งที่จะมาช่วยฮีลลิ่งใจเรา มีโอกาสได้สละโสดเลยไหมจ๊ะ ไม่ค่ะ ยังไม่มีเกณฑ์ได้สละโสด แต่วันสัปดาห์สุดท้ายมีคนพาจะชวนเราไปออกเดทหลายคนมาก แล้วก็มีแนวโน้มที่ว่าเราเองจะถูกใจคนที่เป็นเพศ แอล จี บี ที คิว พลัส ด้วยนะคะ อ่า แต่อย่างที่บอกค่ะ มันไม่เกี่ยวกันแล้ว คนดีนั่นแหละคือสิ่งสำคัญ ใครคบแล้วเรามีความสุข แล้วทำให้เราชีวิตเจริญขึ้น แล้วเขาเป็นคนดีนั่นแหละคือประสบความสำเร็จเรื่องความรักนะคะ อืม ก็เอาเป็นว่ายังไม่มีเกณฑ์สละโสดนะคะ สัปดาห์สุดท้ายคนรักเก่าพยายามที่จะกลับเข้ามาในชีวิตเราจริงๆ เขาคิดอะไรเขาถึงอยากกลับเข้ามา ความสัมพันธ์ที่เขามีมันไม่ดี มันยังไม่เพอร์เฟกต์พอ เขาก็เลยอยากจะกลับเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ ก็ระวังการ อืม เขาจะเลิกคนเก่าไหม เอ้ย เขาจะเลิกคนนั้นไหม ไม่ค่ะ เขาจะจับปลาสองมือนะ ต้องใช้คำนี้เลยนะคะ อืม อ่ะ โอเค นี่คือสถานะของคนโสดค่ะ ชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกร เอาเป็นว่าเรายังอยู่ในสถานะของสถานะไม่ชัดเจนอยู่ คนใหม่ที่เข้ามาก็ยังไม่ work ยังไม่ตรงตาม type สักเท่าไหร่เนาะ อืม อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะ สถานะไม่ชัดเจนค่ะ ชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกร ต้องเรียกได้ว่ายังอยู่ในสถานการณ์ที่สถานะไม่ชัดเจนคือคุณยังไม่แน่ใจกับอนาคตเลยกับความสัมพันธ์ตรงนี้ ที่ผ่านมาคือมันค่อนข้างชักช้ามากในความสัมพันธ์แบบค่อยเป็นค่อยไป คำพูดของเขาคือค่อยเป็นค่อยไป บางท่านคุยกับชาวราศีตุล บางท่านคุยกับชาวราศีธนูนะคะ เป็นคำพูดที่แบบค่อยเป็นค่อยไป ค่อยเป็นค่อยไปตลอดนะคะ มันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยชัดเจน คือเวลาเขาทำผิดเขาหายไปกลับมาเขาก็เคลียร์ใจกับเรา พอเคลียร์เสร็จก็ทำแบบเดิม วนลูปเดิมๆนะคะ วนลูปเดิมๆ อยู่ในเวอร์ชั่นเดิมๆ ไม่เปลี่ยนสักทีนะคะ แต่เราเองก็ไม่ไปไหน แต่ทุกๆครั้งที่เขาทำเราเจ็บอ่ะ มันทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นนะ แล้วก็รู้วิธีป้องกันว่าจะต้องจัดการยังไงกับอารมณ์ของตัวเองนะคะ ทำไมเราถึงยังไม่ โอเค ในบางท่านบางคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนี้ ข้อหนึ่ง กรณีแรกคุณเป็นสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแต่เป็นรักซ้อนแล้วเขา support คุณอยู่ กรณีที่สองก็คือว่าคุณเป็นผู้ให้มาโดยตลอดในสถานะไม่ชัดเจน แต่คุณรู้สึกว่าคุณให้แล้วคุณมีความสุขด้วย แต่การที่กลับมาแล้วไม่ได้อะไรเลย มันก็เหมือนกับว่า คือเหมือนเขาพูดอะไรบางอย่างเพื่อให้คุณหลงในตัวเขาได้อะ กลับมาก็มีเรื่องผลประโยชน์ แต่คุณก็รู้สึกว่าดี ดีทุก คือเขาเอาใจเก่งอะ เขารู้วิธีในการเข้าหาคนอะ อืม มันก็เลยทำให้คุณแพ้ทางเขานะคะ อืม สัปดาห์แรกของความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงคะ มีการเขามีการพูดคุยวางแผนเรื่องของอนาคต นะคะมีการมาปรับความเข้าใจกันกับสิ่งต่างๆที่คุณเข้าใจผิดอะไรในตัวเขาความสัมพันธ์ในสัปดาห์แรกเขาจะทำสิ่งดีๆให้คุณมากกว่าเออคุณคุณจะเป็นผู้รับและสัปดาห์แรก สม่ำเสมอพูดจาคุยอย่างดีนะคะใครที่หายไปก็จะกลับเข้ามาในชีวิตถ้าเป็นสถานะไม่ชัดเจนนะคะต่อไปสัปดาห์ที่สอง สัปดาห์ที่สองความสัมพันธ์เริ่มนิ่งเพราะเขาก็เริ่มนิ่ง อืม สัปดาห์ที่สองเขามีเกณฑ์เดินทางไกลหรือห่างกันด้วยของระยะทาง นะคะมันเลยทำให้การขาดการติดต่อไปช่วงนึงแต่คุณดันไปไปจับโป๊ะหรือไปเห็นอะไรต่างๆในโซเชียลว่าเขาอ่ะ มีไปปฏิสัมพันธ์กับใครคนนึงนะคะพอสัปดาห์ที่สามกลับมาคุณเลือกวิธีในการเงียบ นะคะแต่สุดท้ายความจริงก็เปิดเผยขึ้นมาเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุณอยู่หรือความจริงเปิดเปิดเผยขึ้นมาเป็นไพ่เดอะซัน ก็คือรู้ว่าโอเคเขามีซัมติงกับคนนั้นกิ๊กกิ๊กกักกักกันอยู่สัปดาห์สุดท้ายคุณเลยตัดสินใจที่จะเดินหันหลังออกมาแล้วเขาจะทำยังไงคะเขาก็ตามคุณกลับเข้ามาค่ะบางท่านคุยกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนเขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้คุณกลับเข้าไปในวงจรของเขาเหมือนเดิม The Chariot คุณยอมกลับเข้าไปไหมยอมบางท่านคุยกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคือใจอ่อนอ่ะอืมแล้วก็กลับไปอยู่ในวังวนของเขาเขาเคลียร์กับคนนั้นหรือเปล่า เขาไม่เคลียร์นะคะแต่เขา แต่เขาห่างห่างออกมาเพื่อที่จะมาอยู่กับคุณแต่ก็ยังไม่ตัดขาดกับทางนั้นนะคะยังมีการพูดคุยพูดคุยกันอยู่นะยังมีการพูดคุยเรื่องราวอะไรกันอยู่เขาคิดยังไงกับคุณคะเขารู้สึกผิดนะกับสิ่งที่ทำกับคุณอะบางท่านคุยกับชาวราศีมีนลัคนามีนกับการที่ต้องหลอกลวงคุณบางทีเขาก็มีมุมที่รู้สึกผิดและสำนึกนะคุณคิดยังไงกับเขาแล้วคะหลังจากเหตุการณ์นี้คุณเริ่มไม่แน่ใจในตัวเขานะคะแต่ก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ว่ารู้สึกว่าถ้าจะ อยากอยู่คนนี้จนเห็นธาตุแท้ไปสุดทางจะได้รู้พอรู้แล้วจะได้ตัดใจได้ไปเลยประมาณนี้อันนี้คือฟีลลิ่งของคุณ นะคะ อืม คำแนะนำหนึ่งใบหน่อยเนาะ อืม คนนี้เป็นคนที่ เนี่ยคุณให้คุณอยู่บนหลังม้าเตรียมรอไว้แล้วกัน ไปหาหัวใจข้างหน้าสิ่งที่มันโอเคกว่านี้มันยังมี อภัยแนะนำอย่างนี้ มันยังมีอะไรที่ดีกว่านี้รอคุณอยู่หัวใจที่แท้จริงหัวใจที่บริสุทธิ์รอคุณอยู่นะคะถ้าความสัมพันธ์นี้เป็นสถานะไม่ชัดเจนรักซ้อนก็ ถ้าวันหนึ่ง มันทำวันหนึ่งจิตใจคุณเข้มแข็งพอก็ให้เดินออกมาทำในสิ่งที่ถูกต้อง นะโอเคประมาณนี้นะคะ คนมีคู่ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ของพวกคุณทั้งสองคน มันแฟนของคุณอาจจะมีภาวะกดดันคุณมากเกินไปหรือตัวคุณทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้มีปัญหาเรื่องมือที่สามเข้ามารักสามเศร้าหรือมีการเถียงกันมีปากมีเสียงหรือมีเรื่องรักสามเศร้าเข้ามาแต่ว่าจับไม่ได้ยังไม่รู้ว่าเป็นใครกันแน่อันนี้ในกรณีบางคนบางท่านตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ของการที่ไม่รู้อะไรเลยเป็นแฮงแมน นะคะอ่ะ สัปดาห์แรกของความสัมพันธ์ค่ะ มีปัญหากับเรื่องของอารมณ์พูดบ้างไม่พูดบ้างงอนกันโดยทั้งๆที่ไม่มีเหตุผล สัปดาห์ที่สอง อืมเขาอาจจะสั่ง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 หรือว่าพูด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 อะไรบางอย่างเพื่อให้คุณทำตามอย่างที่เขาบอกอะนะเออความสัมพันธ์ก็คือแบบคุยกันเยอะขึ้นแต่คุยกันเรื่องสำคัญสำคัญนะคะแต่ไม่ได้คุยกันเรื่องที่มีปัญหากันอยู่ไม่ได้เคลียร์กันเรื่องนี้เท่าไหร่นะ สัปดาห์ที่สามมีน้อยอกน้อยใจภาวะน้อยอกน้อยใจกันบ้าง นะคะมีปัญหาเรื่องลูกป่วยไม่สบายหรือสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงด้วยกันไม่สบายหรือมีปัญหาเรื่องที่ว่าตัวเราอาจจะไม่สบายแล้วมีการทะเลาะกันตรงจุดนี้สัปดาห์ที่สี่สุดท้ายเขาอาจจะไม่ได้ใส่ใจเราเท่าไหร่อาจจะยุ่งสัปดาห์ที่สี่สุดท้ายไม่เลิกนะคะยังอยู่แต่อาจจะแบบทรมานอะ คุณจะกลับมารักตัวเองมากขึ้นความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้ค่อยคืบหน้าเท่าไหร่เป็นแฟนกันก็จริงแต่ว่ายังไม่มีการมองเรื่องของอนาคตคุยกันแต่เรื่องสำคัญสำคัญของเขาเรื่องของคุณอาจจะไม่ได้คุยให้กับเขาฟังเท่าไหร่ บางท่านคุยกับชาวราศีกันก็คือมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีความโรแมนติกนิ่งๆนะคะประมาณนี้นี่เป็นดวงทั่วไปดวง general นะคะสำหรับคนมีคู่ถ้าความสัมพันธ์ของคุณไม่ได้เสียหายมาก อย่าไปฟังอะไรเยอะนะคะเดี๋ยวจะเก็บไปคิดแล้วเกิดเป็นปัญหาครอบครัวนะอันนี้หมอไม่สนับสนุนนะคะ อ่ะประมาณนี้ค่ะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรประจำเดือนพฤษภาคมค่ะ